วัสดีค่ะ พามาชมต้นบอนสีนะคะ สวยไหมคะ สวยไหมลูก
สวย อันนี้ต้นอะไรอะตัง
แม่ก็ไม่รู้จัก
ตัง
ใครรู้จักบ้างเอ่ยว่าต้นอะไรคะ
ต้นอะไร
ค่ะ ต้นอะไร
ต้
อย่าไปจับนะลูก อย่าไปจับ อย่าไปจับ
นกระสี
มั่ว ค่ะแตงกวาไปโรงเรียนก่อนทำไงลูก สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ หนูตั้งใจเรียนหนังสือนะลูกนะ ตามนี่มามา สวยไหมลูก สวย อย่าจับของเขานะ
แม่รู้จักนกอีไหม
อะไรลูก
นกอี
แตงกวาลูก
ปีนต้นไม้
ก่อนไปโรงเรียนทำยังไงคะพี่ฟ้า
สวัสดีครับแม่
ลุกขึ้น ลุกขึ้น สวัสดีสวย
สวัสดีครับแม่
ตั้งใจเลยนะลูก ค่ะ แตงกวาจะไปจับของเขา อย่าจับ ห้ามจับ
พ่อจะเย็นกว่า
สวยไหมคะ
แต่
ใครรู้บ้างต้นอะไร
ไม่วันนี้ไม่เอากระเป๋าไป
เพาะไว้ขายนะคะ เพาะไว้ขาย
เอากระเป๋า ไป
เยอะมีเยอะค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงรอรถนักเรียนนะคะ รอส่งเด็กๆขึ้นรถนักเรียนนะคะ ก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ ถ่ายไปเรื่อยๆ สวยไหมคะ ค่ะ นี่ นี่ สวยไหมคะ มีหลากหลาย หลากหลายเลยนะคะ แมว เดี๋ยวแก้จะพา เดี๋ยวส่งเด็กๆขึ้นรถแล้ว เดี๋ยวแก้จะพาไปชมนี่นะคะ พาไปชม ไม้ดอกไม้นะคะ วิวสวยๆนะคะ พี่กุหลนส่งคลิปมาให้ดูสวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวแก้วพาไปชมนะคะ นี่กำลังออกดอกเลยสวยไหมลูก
มันมีวันนี้ต้องคุณพ่อต้องเอากระเป๋าไปไหม
เอาไปสิลูก ไปลูก หนูคะ นี่ นี่ สวยงามเลยนะคะ นี่ ใบมันจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ดอกมัน ดอก ต้นอะไรเอ่ยฮะ อย่าไปโซนของเขานะลูกอย่าไปโซนอย่าโซน
แม่นี้แม่ชอบว่า
นี่สวยมาก
ชอบต้นไหนมากกว่า
อ่ะชอบต้นไหน
ชอบต้นนี้เพราะว่ามันมี pop it ด้วย
ไหน
pop it ต้นไม้
นี่เหรอ
ใช
ต้นนี้เหร่อ
ใช่อย่าไป
ตอนนี้รอรถอะไรอยู่
รักเรียน
ตั้งใจเรียนนะลูกนะ
รถไฟ
ป้า
ฉันอยากขึ้นรถไฟ
เสียง เขาเป่าอะไรเขาเป่าแต่เปล่า
เขาบิดแต่ ฉันอยากขึ้นรถไฟ
อ๋ออยากนั่งรถไฟ จ้า
ไม่กี่วันก็รวยแล้ว
เอาเหรอจ้าจ้า มีกี่วันก็รวยแล้ว นะคะ หนาวไหมวันนี้หนาวไหมลูก
หนาวมาก
หนาวมาก
ขอข้าวหน่อยจ้ะ
วันนี้อากาศหนาวไหมก็ไม่ค่อยหนาวสักเท่าไหร่นะคะวันนี้อากาศ เย็นค่ะแต่ไม่เย็นมากนะคะกำลังพอดีค่ะสดชื่นนะคะสดชื่นไหมตอนเช้าลูกจ๋า
สดชื่น
อ่ะ หนูอย่าจับสิ ตังอย่าจับสกปรกนะคะ
จับก้อนหิน
ตังหนาวไหมลูกตังหนาวไหม มีตังมองหน้าแม่ หนูหนาวไหมคะ
หนาวครับ
ไปหาอะไรแตงกวา
หานี่ไม่เจอ แหวนอยู่นี่ หาแหวนไม่เหี่ยว มันเหี่ยวมันเป็นสีแบบนี้ได้หรอแม่
ใบมันเหลืองแล้วนะใบมันเหลืองแล้ว
มันจะเกิดหรอดูใบนี้สิ
อะไรลูก ไหน
โอ้สวยมาก
เขาเรียกอะไรเขาเรียกใบเฟิร์นปะ
ใบเฟิร์น
ใบเฟิร์นปะไม่รู้อะ <laughs> ดาวเอามั่วแม่ก็มั่ว แม่ก็มั่วเหมือนกัน
ดาวบัว เขาเรียกว่าต้นไม้ดาวบัว
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน
สวยอ่ะ
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตกนะคะ ภาคใต้ก็ฝนตกทุกวันเลยนะคะน้ำท่วม จ้า อะไรจ๊ะ
สวยเลยเป็นสีทอง
สวยไหมคะมีหลากหลาย อยากรู้สวัสดีตาดิ
สวัสดีค่ะตา สวัสดีค่ะตา
ตาล่ะสวัสดี ดีจ้าสวัสดีจ้าทำมือด้วย
ค่ะ
นี่บ๊ายบาย
ไปไหน ไปไหน
ไปไหนตาถามไปไหน
ไปโรงเรียน ไปโรงเรียนเอา แล้วไปไหนอ่ะ
เออ
อ๋อไปหาข้าว แม่ก็แล้วสีสวยเลยเป็นสีทอง
อย่าไปจับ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 
ก็ไม่ชอบก็สีทอง
อย่าจับช้ำช้ำ สวยไหมอย่าไปจับลูก
มันมีสีเลือดด้วยอ่ะ
เออ นะ สวยไหมคะ
เนี่ยค่ะ
บางต้นจะเป็นแบบนี้นะคะอย่าไปจับมานี่ไม่ต้องไปซน ดูเขาช้ำต้องเบาๆไม่ต้องเข้าไป ไม่ <coughs> ต้องเข้าไปนะคะดู
เฮ้ยผิวได้
ไปเราแล้วข้างนอกดีกว่าปะ
เหมือนเรียกน้ำ
มาเร็ว ทาง
แม่มาดูดอกนี้สิ ดอกนี้สวย ดอกทะเล
ไหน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  นี่เหรอ
ดอกที่มันเป็นวงกลมอ่ะ
เป็นรูรู เขาชื่อต้นอะไรลูก พี่ท่านใดสนใจติดต่อได้นะคะ ติดต่อทางแก้วก็ได้นะคะ
แม่
จ๋า
เขาเอาอะไรมาก็ไม่รู้อันเนี้ย
ลูกไว้เลี้ยงปลาลูก จ๋า
ต้นนี้คือต้นอะไร
ปลา
แม่ก็ลองเปิดดูสิ
แตงกวาโทรศัพท์แม่เหรอลูก
โทรศัพท์
อ่ะ ปลาต้นโพ
แม่พี่แม่รู้เลยว่าอันนี้คือต้นอะไรใครรู้มั่ง
ไหนต้นอะไรใครรู้บ้าง
เนี่ยต้นนี้ ต้นนี้ก็ด้วยมันไม่ใช่ต้น
อย่าจับอย่าจับ เขาเพาะไว้ขายนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าจับนะลูก
แม่มาดูต้นนี้สิ แม่ทำไมต้นนี้แบบยาวเลยแม่มาดูต้นนี้เร็ว
เอาเร็วๆตาสวัสดีตาเร็ว ขึ้นรถแล้ว เอามานี่มาแล้ว ออกไปโรงเรียนทำไง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เด็กไปโรงเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวแก้วพาไปชม ต้นไม้ ดอกไม้สวยๆนะคะ ไปกันจ้า มาถึงแล้วจ้า ผาเก็บตะวันนะคะ ที่เที่ยววังน้ำเขียวนะคะ ดูสายหมอกนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นนะคะ สวยงามมากเลย มองลงไปด้านล่างก็จะเห็นดอกไม้นะคะ เห็นภูเขานะคะ วิวธรรมชาติสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะ แวะมาเที่ยวโคราชนะคะ ก็ มาเที่ยวชมกันได้นะคะ วังน้ำเขียวนะคะ ผาเก็บตะวันค่ะ นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ จะมีดอกไม้นานาชนิดเลยนะคะ รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างนะคะ หมายถึงแก้วนะคะ สวยงามมากค่ะ บรรยากาศสดชื่นมากเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ แวะไปทางโคราชก็แวะไปเที่ยวชมกันได้นะคะ ที่วังน้ำเขียวนะคะ ก็จะมีที่เที่ยวหลายๆที่เลยนะคะ ชมพืชผักสวนครัวก็มีนะคะ แต่บริเวณด้านนี้ก็จะเป็น สวนดอกไม้นะคะผาเก็บตะวันค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็น ดอกทานตะวันนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ พื้นที่กว้างขวางมากเลย อากาศก็สดชื่นบริสุทธิ์นะคะ เห็นไหมคะ อากาศยามเช้าเช้านะคะ ก็จะมีหมอกลงนะคะ ก็ติด ภูเขานะคะ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆเลยนะคะ ขอให้พี่ๆทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกคนเลย แล้วก็ไอคอกไอแคทแบบนี้แหละค่ะ นะคะ สวยงามมาก ทางสามชายแดนภาค ใต้หรือภาคใต้ก็ฝนตกบางที่ก็น้ำท่วมนะคะ ก็เอาใจช่วยนะคะ สู้ๆนะคะ สู้ๆทุก ท่านเลยนะคะ สู้ๆค่ะ ขอบคุณคลิปที่ภูหลนมากๆเลยนะคะ ที่ส่งมาให้น้องแก้วได้ชมและ น้องแก้วก็ได้ถ่ายทอด ให้พี่ๆทุกท่านได้ชมความสวยความงามนะคะ ขอบคุณมากๆ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์เป็นกำลังใจให้แก้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ใกล้ถึงปีใหม่แล้วขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ บ๊ายบาย